สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้แต่จะมาอัปเดตนะคะ ขั้นตอนของการสมัครสร้างช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้ด้วยมือถือมาฝากทุกๆคนที่กำลังเริ่มต้นหรือว่าอยากที่จะทำช่อง YouTube นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีจะสมัครยังไง จะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างที่จะต้องทำเพื่อให้ได้ช่อง YouTube หนึ่งช่องนะคะ ซึ่งถ้าพูดไปแล้วก็คือในตอนนี้ระบบ YouTube ก็มีการอัปเดตข้อมูล อัปเดตขั้นตอน อัปเดตรูปแบบหน้าตาแบบใหม่นะคะ ก็คือโดยเฉพาะรูปแบบหน้าตาแบบหลังบ้าน YouTube ของเราเนี่ยนะคะ ก็คือมีหน้าตาที่เปลี่ยนแปลงไปอ่ะทำให้ หลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอของแตในก่อนหน้านี้แล้วทำไมหน้าตาไม่เหมือนกัน หรือว่ากดไปแล้วไม่เห็นเหมือนในคลิปวิดีโอที่สอนเลย เพราะฉะนั้นในวันนี้แต่ก็เลยอยากที่จะมาอัปเดตข้อมูลของขั้นตอนของการสมัครสร้างช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้มาฝากทุกๆคน เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนของการสมัครสร้างช่อง YouTube ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปชมกันค่ะ
เรามาเริ่มนะคะ สมัครสร้างช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้ไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งในขั้นตอนแรกของการสมัครสร้างช่อง YouTube แต่ก็จะกดเข้าไปที่แอป YouTube นะคะ ที่อยู่ในมือถือนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ เราจะเห็นรูปวงกลมนะคะ ที่เป็นตัว T อยู่ทางขวามือนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็น Gmail นะคะ ที่แต่ได้ลงชื่อเข้าใช้ในระบบแอป YouTube แต่ก็จะกดเข้าไปที่รูปวงกลมตรงนี้นะคะ เมื่อกดเข้ามาก็จะเป็นรูปแบบหน้าตาแบบนี้ ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรากดที่คำว่าช่องของคุณระบบนะคะก็จะพาแต่มาในรูปแบบหน้าตาแบบนี้ ซึ่ง Gmail นี้นะคะ ที่แต่ลงชื่อเข้าใช้ในแอป YouTube ก็เป็น Gmail ใหม่ที่แต่ไม่เคยสร้างช่อง YouTube มาก่อนเลย เพราะฉะนั้นระบบจึงแสดงหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา เพื่อให้แต่นะคะสร้างช่อง YouTube นะคะ ทีนี้ทุกคนสามารถที่จะกรอกนะคะ ตัวชื่อช่องของตัวเองตรงจุดตรงนี้ได้เลยนะคะ ชื่อหรือนามสกุลตรงนี้เราชื่อได้เลยนะคะ ชื่อของช่องเป็นอะไรจะเป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษเราก็สามารถที่จะทำการกรอกเข้าไปได้นะคะ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่คำว่าสร้างช่องหลังจากที่กดคำว่าสร้างช่องระบบนะคะ ก็จะเด้งมาสู่หน้าแรกนะของแอป YouTube ในขั้นตอนต่อไปให้เรากดเข้าไปที่ตรงเดิมนะคะ ซึ่งเป็นตรงที่เป็นรูปวงกลมนะคะ ตัว T ทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้ให้เรานะคะมาลองกดที่คำว่าช่องของคุณอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกดเข้ามานะคะ ช่องเมื่อกี้ที่เราได้กดสร้างช่อง ตอนนี้นะคะ เรามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้ว ทีเนี้ยในขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะไปใส่รูปภาพประจำช่องนะคะ ระบบนะคะก็จะพาแตมาสู่หน้าตาแบบนี้ ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรากดที่รูปวงกลมตรงนี้นะคะ ที่มีที่มีรูปกล้องนะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะกดเลือกรูปภาพนะคะ ที่อยู่ในเครื่องของเราได้เลยนะคะ เราต้องการที่จะใส่รูปภาพของตัวเองรูปไหนนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้ แต่แต่จะกดที่รูปนี้นะคะ หลังจากที่เรากดรูปภาพเสร็จนะคะ เราก็สามารถที่จะครอปนะคะว่าให้รูปภาพของเราเนี่ยแสดงอยู่ที่ประมาณไหนนะคะ แต่จะเลือกไว้ที่ประมาณตรงนี้เนาะ ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรากดที่คำว่าบันทึกนะคะ อัปโหลดรูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็เด้งข้อความขึ้นมา ซึ่งตอนนี้รูปภาพประจำช่องนะคะ ของแต่ก็ได้อัปโหลดนะคะ ในช่อง YouTube เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะคะที่คำว่าอธิบายเรา เรากดที่รูปดินสอนะคะ แล้วเราต้องการที่จะเขียนอธิบายเกี่ยวกับช่องของเรายังไง แนะนำตัวยังไงเราก็สามารถที่จะกรอกเข้าไปได้นะคะ สมมติว่าแต่กดที่คำว่าสวัสดีค่ะ อย่างนี้เนาะ เนี่ย ถ้าสมมติว่าแต่พิมพ์นะคะว่าสวัสดีค่ะ เราชื่อกระแต เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถกดที่ลูกศรนะคะ เครื่องหมายถูกทางด้านขวามือได้เลย ซึ่งตรงคำอธิบายตรงนี้นะคะ ก็คือจะสามารถเขียนได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งพัน ตัวอักษรเราสามารถที่จะกรอกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับช่องของเราแนะนำตัวเองกับตรงนี้ได้นะคะ เขียนเป็นข้อความน่ารักน่ารักนะคะ เข้าไปได้แนะนำตัวเองนะคะ โดยผ่านตรงคำว่าคำอธิบายนะคะ โอเค เดี๋ยวแต่จะกดที่ตัวลูกศรถูกนะคะ ตรงนี้ เมื่อกดเสร็จนะคะ ระบบก็จะทำการบันทึกตรงข้อความให้แต่นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็จะขึ้นตามที่แต่ได้กรอกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามีรูปภาพนะคะ โปรไฟล์ประจำช่องมีชื่อช่องและมีคำอธิบายช่องเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อไปก็คือแต่จะกดกลับนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นช่องของแต่เราสามารถที่จะอัพคลิปวิดีโอได้นะคะ ตรงคำว่าสร้างตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ แต่จะกดกลับนะคะ ตอนนี้ระบบอาจจะยังไม่แสดงนะคะรูปโปรไฟล์ให้แต่ที่แต่ใส่เข้าไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าแต่กดออกแล้วเข้ามาใหม่ระบบก็จะเด้งเป็นรูปภาพที่แต่ได้ใส่เข้าไปนะคะ เป็นรูปภาพประจำช่องนั่นเอง ตอนนี้นะคะแต่ก็ได้ออกจากระบบนะคะแอป YouTube เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแต่จะลองเข้าไปในระบบแอป YouTube ดูอีกครั้งหนึ่งดูว่าระบบได้ทำการอัปเดตนะคะ แต่จะเข้าไปในแอป YouTube อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ทุกคนนะคะก็จะเห็นนะคะทางด้านขวามือก็จะขึ้นรูปโปรไฟล์ที่แต่ได้ใส่ไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ระบบก็ได้อัปเดตรูปภาพ โปรไฟล์นะคะประจำช่อง YouTube ของแต่เนี่ยให้แต่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการยืนยันการเป็นพาร์ทเนอร์ YouTube ซึ่งเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ คนที่จะทำช่อง YouTube นะคะเพื่อสร้างรายได้ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการยืนยันการเป็นพาร์ทเนอร์ไปพร้อมๆกันค่ะ แต่จะกดออกจากระบบ YouTube นะคะ ตอนนี้แต่อยู่ที่หน้าจอมือถือของตัวเองนะคะ ในขั้นตอนต่อไปของการ ยืนยันการเป็นพาร์ทเนอร์เราจะต้องเข้านะคะ ระบบหลังบ้าน YouTube ที่เป็นรูปแบบเว็บไซต์นะคะ แต่จะใช้แอป Google Chrome ในการเข้าระบบ แต่ก็จะกดเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ จากนั้นนะคะ แต่จะกดที่คำว่าค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า YouTube นะคะ YouTube YouTube หน้าแรกนะคะ พิมพ์เนี่ยค่ะ แต่พิมพ์เรียบร้อยแล้วคำว่า YouTube หน้าแรก หลังจากที่พิมพ์เสร็จแต่จะกดที่คำว่าไป ระบบนะคะก็จะพาแต่มาในรูปแบบหน้าตาแบบนี้ในขั้นตอนต่อไปก็คือแต่จะกดที่จุดสามจุดนะคะ ด้านล่างสุดนะคะ ของบางคนอาจจะอยู่ด้านบนนะคะ จุดสามจุดนะคะ แต่ก็จะกดที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ จากนั้น แต่ก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีคำว่า ขอเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปนะคะ แต่ก็จะกดเข้าไปที่ขอเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อป ที่เราต้องกดเป็นขอเว็บไซต์แบบเดสก์ท็อปนะคะ เพื่อที่จะเข้าระบบ YouTube นะคะ คือหลังบ้าน YouTube แบบเว็บไซต์นะคะ ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปนะคะ แต่จะมากดที่คำว่าหน้าแรกตรงนี้นะคะ เนี่ย คำว่า เอ็ม จุด ยูทูบ ดอท คอม หน้าแรกนะคะ ทีนี้เราก็จะกดเข้าไปนะคะ นี่นะคะ แต่ก็ได้เข้ามาสู่หน้าแรกนะคะของ YouTube เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็เป็นหน้าแรกที่เป็นระบบเว็บไซต์นะคะของ YouTube ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นนะคะทางด้านขวามือนะคะ ที่เป็นรูปประจำตัวนะคะ ช่องของแต่นั่นเอง ให้เรานะคะกดเข้าไปที่รูปประจำช่องของตัวเองนะคะ หลังจากที่กดเสร็จนะคะ ระบบก็จะเด้งเป็นรูปแบบหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรากดที่ตรงคำว่า YouTube Studio นะคะ เมื่อกดเสร็จระบบก็จะพาเรามาในรูปแบบหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้ที่แสดงขึ้นมานะคะ ให้เราแตะตรงจุดไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ ตรงจุดว่างๆ ตอนนี้นะคะ ข้อความเมื่อกี้ก็หายไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปนะคะ แต่จะพาทุกคนนะคะ ไปยืนยันการเป็น partner YouTube นะคะ โดยแต่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างสุดเราจะเห็นเป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้ ให้เรากดเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ ให้กดที่คำว่าช่อง เราก็จะได้เป็นรูปแบบหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะที่ประเทศที่พำนักเราสามารถที่จะ เลือกเป็นประเทศที่เราอยู่ได้นะคะ ซึ่งแต่อยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะ แต่ก็จะเลือกเป็นประเทศไทย เลือกเป็นประเทศไทยนะคะ กดตรงที่คำว่าการตั้งค่าขั้นสูงนะคะ ในส่วนของการตั้งค่าขั้นสูงนะคะ ตรงนี้ทุกคนสามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าในช่องของตัวเองเนี่ยทำคลิปวิดีโอมาเพื่อเด็กหรือว่าไม่ได้เพื่อเด็กนะ สำหรับช่องแต่เองแต่ก็จะตั้งค่าว่า ไม่ตั้งสถานะช่องนี้ เป็นไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ จริงๆแล้วในจุดตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่าของแต่ละคลิปวิดีโอก็ได้ แต่ถ้าเราตั้งค่าแบบนี้นะคะ ทุกๆคลิปวิดีโอที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ก็จะขึ้นสถานะว่าเราไม่ได้สร้าง คลิปวิดีโอนะคะ มาเพื่อสำหรับเด็กนะคะ นี่นะคะ แต่ก็ได้กดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าจุดตรงนี้นะคะ ตามที่แต่ได้บอกได้เลย หรือว่าบางคนทำช่องมาเพื่อเด็กก็ต้องตั้งค่าว่าเราสร้างมาเพื่อเด็ก เด็กในที่นี้นะคะ ก็คือคนที่มีอายุนะคะ ต่ำกว่า สิบสาม ปีนั่นเอง ซึ่งแต่ได้ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ในขั้นตอนต่อไปตรงนี้แหละค่ะ ก็คือการมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์นะคะ เรากดเข้าไปเมื่อกดเสร็จนะคะ ระบบก็จะแสดงเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ทีนี้เราจะมายืนยันการเป็นพาร์ทเนอร์ YouTube นะคะ ให้เรากดที่ สามเหลี่ยมนะคะ ชี้ลงตรงนี้นะคะ อืม ระบบนะคะก็จะแสดงรูปแบบหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งการยืนยันนะคะ การเป็นพาร์ทเนอร์ YouTube ก็คือจะทำให้เรานะคะสามารถที่จะใส่รูปภาพนะคะ หน้าปกคลิปได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะอัพคลิปวิดีโอที่มีความยาวมากกว่า สิบห้า นาทีนะคะ เนี่ยตามที่ระบบ YouTube ได้เขียนไว้นะคะ ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็จะกดเข้าไปนะคะ ที่ตรงคำว่ายืนยันหมายเลขนะคะ หลังจากที่กดคำว่ายืนยันหมายเลขใช่ไหมคะ ระบบก็จะเด้งตัวเบราว์เซอร์นะคะ ที่แสดงขึ้นมาให้แต่เลือกว่าแต่จะเข้าระบบด้วยอะไร แต่กดที่คำว่า Google Chrome นะคะ เปิดนะคะ ระบบนะคะก็พาแต่มาที่หน้ายืนยันนะคะ ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรานะคะ ดูตรงนี้นะคะ เนี่ยเลือกประเทศของตัวเองนะคะ จากนั้นกดที่คำว่า ส่งข้อความยืนยันให้ฉัน จากนั้นนะคะเรากรอกหมายเลขเบอร์โทรของเราเข้าไปที่เราจะใช้ในการรับ รหัสนะคะ หลังจากที่เราได้กรอกเบอร์โทรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่คำว่านะคะ ส่งนะคะ เราก็รอนะคะเนี่ยระบบข้อความก็ส่งมาเรียบร้อยแล้ว เราก็กดรหัสเข้าไปนะคะ เราก็จะได้รับรหัสนะคะ หก หลัก ส่งเข้ามาที่เบอร์โทรของเรา แล้วหลังจากนั้นให้เรากรอกรหัสนั้นเข้าไปนะคะ แล้วกดที่คำว่าส่งนะคะ ระบบนะคะก็ได้แสดงคำว่ายืนยันแล้วนะคะ ยืนยินดีด้วยนะคะ บัญชี YouTube ของคุณได้ยืนยันแล้ว ตอนนี้นะคะ ช่อง YouTube ของเราก็ได้ทำการยืนยันการเป็นพาร์ทเนอร์ YouTube เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ แต่จะกดที่ตรงที่เป็นเลขสามตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเข้ามาที่ แดชบอร์ด ตรงนี้นะคะ นี่ระบบนะคะ ก็ได้ทำการเขียนว่าเปิดใช้แล้วนะคะ ถ้าเรากดที่จุดสามเหลี่ยมนะคะ ที่ชี้ลงปุ๊บ ตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงว่าเปิดใช้ฟีเจอร์เริ่มต้นยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูก นี่ก็คือขั้นตอนนะคะ ของการยืนยันการเป็นพาร์ทเนอร์ YouTube เรียบร้อยแล้ว โดยการที่เรากรอกเบอร์โทรของเราเนี่ยเข้าไปนะคะ ต่อไปนะคะ แต่ก็จะกดปิดนะคะ เนี่ยตรง ตรงนี้เลยที่เขียนคำว่าปิดนะคะ เรากดคำว่าปิด นี่ เราก็จะได้เป็นรูปแบบหน้าตาแบบนี้ เราจะมาลองเช็คดูที่รูปเงินนะคะ ตรงนี้ทางด้านซ้ายมือ ปึ๊บ นี่ เมื่อกดเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าตรงจุดที่เป็นรูปเงินตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการนับผู้ติดตามแล้วก็ชั่วโมงการรับชมในช่อง YouTube ของเรานะคะ คือในช่อง YouTube นี้ที่เราสร้างมานะคะ เราก็จะต้องมีคนติดตาม หนึ่งพัน คน และมีชั่วโมงการรับชมในช่องนี้ สี่พัน ชั่วโมง เราถึงจะสามารถที่จะทำขั้นตอนก็คือการสมัครการสร้างรายได้นะ ก็คือการสมัครบัญชี AdSense ต่างๆนะคะ แล้วก็ดำเนินการระบบนะคะ ก็จะดำเนินการตรวจสอบช่องของเราเพื่ออนุมัติการสร้างรายได้ในขั้นตอนต่อๆไปนะคะ ซึ่งนี่เลยค่ะ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะคะ คำว่าการแจ้งเตือนเมื่อฉันมีสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะเมื่อเรากดคำว่าการแจ้งเตือนนะคะ ระบบก็จะขึ้นว่าเราจะส่งข้อความแจ้งให้เราให้เราทราบเนี่ยให้คุณทราบเมื่อมีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรมนั่นเองนะคะ ระบบก็จะส่งอีเมลนะคะ เข้ามาสู่ระบบอีเมลของเรานะคะ ว่าช่องของเราเนี่ยผ่านผู้ติดตามแล้วก็ผ่านชั่วโมงการรับชมเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะมาทำขั้นตอนของการสมัครการสร้างรายได้อีกขั้นตอนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนของการใส่ รูปภาพนะคะ หน้าปก ช่อง YouTube นะคะ ในขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะกดเข้ามานะคะที่ เดี๋ยวตรงนี้แต่จะกดปิดก่อนนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนของการใส่รูปภาพนะคะ หน้าปกช่อง YouTube ซึ่งขั้นตอนนะคะ แต่ก็จะกดเข้ามาที่ รูปที่เป็นระยิบระยับตรงนี้เนี่ยนะคะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะ เราจะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเราจะกดเข้ามาที่คำว่าการสร้างแบรนด์นะคะ จากนั้นก็คือเราจะเห็นด้านล่างสุดก็จะมีคำว่าภาพแบนเนอร์เนี่ยนะคะ แบนเนอร์เนี่ยนะคะ ด้านล่างสุดตรงนี้นะคะ เราจะเห็นคำว่าภาพแบนเนอร์ ซึ่งตรงนี้ก็คือการใส่รูปภาพประจำหน้าปกช่องนะคะ ในขั้นตอนก็คือให้เรากดที่คำว่าอัปโหลดนะคะ จากนั้นเลือกคลังรูปภาพในเครื่องของเรา แล้วเรานะคะกดเลือกรูปภาพที่เราได้ทำการแต่งขึ้นมา ซึ่งวันนี้นะคะแต่ก็จะใช้ รูปภาพที่แต่แต่งขึ้นมานะคะ นี่ ซึ่งรูปภาพนะคะ หน้าปกช่อง YouTube นะคะ ในช่องของแต่ก็มีการสอนวิธีการทำนะคะ ที่ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆ อันนี้แต่ก็แต่งจากวิธีการที่แต่เคยได้สอนไว้ในช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ หลังจากที่เรากดรูปภาพ แบนเนอร์นะคะ หรือว่ารูปภาพประจำ ช่อง YouTube ของเราเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรากดที่คำว่าเสร็จสิ้นนะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้ หลังจากที่เรากดเสร็จนะคะ เราจะกดที่คำว่า เผยแพร่นะคะ ตรงด้านขวามือเช่นกันค่ะ เพื่อเป็นการเผยแพร่รูปภาพต่างๆ หรือว่าข้อมูลต่างๆที่เราได้แก้ไขเนี่ยให้มีการอัปเดตนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ตรงนี้คำว่าลายน้ำของวิดีโอ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่จะแสดงตรงจุดสีแดงๆตรงนี้ ซึ่งภาพที่เราจะเอามาใช้ก็ต้องเป็นภาพ พี เอ็น จี นะคะ ในส่วนตรงนี้ตรงนี้ ในจุดของลายน้ำของวิดีโอจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่ที่เราเลยนะคะ ระบบไม่ได้บังคับนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำการใส่รูปภาพประจำช่องใส่รูปภาพโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรากดที่คำว่าเผยแพร่นะคะ กดที่คำว่าเผยแพร่นะคะ ปึ๊บ ระบบก็จะทำการเนี่ยด้านล่างสุดนะคะก็จะขึ้นว่าเผยแพร่การเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ YouTube ของเรานะคะ ช่อง YouTube ของเราก็มีทั้งรูปภาพประจำตัวรูปภาพหน้าปกช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราลองกดดูจุดต่างๆในส่วนของด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดอะไรนะคะ อย่างเช่นตรงที่เป็นเหมือนรูปตัว C ตรงนี้นะคะ ในส่วนของตัว C ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์ของช่องนะคะ หรือว่าการติดลิขสิทธิ์ต่างๆด้วยนะคะ ระบบก็จะมีการแจ้งให้เราทราบนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของเพลงต่างๆที่เราสามารถที่จะนำเอามาใช้ในช่องของเราได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเพลงที่ระบบ YouTube นะคะ มีเอาไว้ให้เราโหลดเอามาใช้ในการเอามาใส่ประกอบคลิปวิดีโอที่เราจะสร้างขึ้นมา หรือว่าจุดตรงนี้นะคะ ที่เป็นเหมือนวิดีโอก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลวิดีโอที่เราได้ทำการอัปโหลดเข้าไปในช่อง YouTube นะคะ แต่ว่าตอนนี้ในวิดีโอนี้ยังไม่มีคลิปวิดีโออัปโหลดนะคะ ก็จะยังไม่มีวิดีโอแสดงนั่นเอง ในส่วนของด้านบนสุดนะคะ ตรงนี้ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะคะ ของช่องก็จะมีข้อมูลต่างๆ ถ้าเราอัพคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะมีทั้งจำนวนของการรับชมต่างๆนะคะ แล้วผลวิเคราะห์ช่องต่างๆ อยู่ในหน้าตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแสดงความคิดเห็นในช่องนะคะ ที่มีคนมาแสดงความคิดเห็นในช่องเราก็จะขึ้นเป็นข้อความต่างๆ แต่ว่าเนื่องจากช่องนี้นะคะ เป็นช่องที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อมูลต่างๆ ก็ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวจะกดเข้าไปที่หน้าแดชบอร์ดเหมือนเดิม นี่ สิ่งสำคัญของการทำช่อง YouTube ในด่านแรกนะ ก็คือการที่เราจะต้องทำให้ช่องของเราเนี่ยผ่านผู้ติดตามแล้วก็ชั่วโมงการรับชมในช่อง ซึ่งสิ่งที่จะทำให้เราผ่านได้ก็คือเราจะต้องทำคลิปวิดีโอของเราเนี่ยลงเข้าไปในช่องเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เมื่อมีคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะเริ่มมีคนติดตาม เมื่อมีคนติดตามก็มีการรับชมในช่องนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือเราจะต้องทำคลิปวิดีโอลงในช่องของเรา และนี่ก็คือขั้นตอนนะคะของการสมัครสร้างช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้ ก็ทุกคนลองไปสมัครช่องของตัวเองดูนะคะ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอลงในช่อง โอเคนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ที่อยากที่จะถามแต่ก็สามารถที่จะเม้นไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเข้ามาสอบถามแต่ได้ที่เพจนะคะ Facebook Kratae Station ก็สามารถที่จะเข้ามาถามแต่ได้เช่นกัน แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ